รู้จักอะไรเริ่มรู้จักยาเสพติดอะไรประมาณนี้
เริ่มรู้จักคนเยอะขึ้น
ครับ
ครับผมแล้วก็เริ่มรู้จักยาเสพติดครั้งแรก รู้จักอะไรครั้งแรกเลยพี่
ก็ยาบ้าแหละครับ
ยาบ้าเหมือนกัน
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจัง เจ บี นะครับจากช่องเงาะป่าพาตะลุยนะครับก็วันนี้ มาสัมภาษณ์ คนตัวลายครับคอนเทนต์พิเศษ ก็วันนี้มาเจอกับน้าปิ๊กนะครับน้าปิ๊กน้าปิ๊ก
ปิ๊กครับปิ๊ก
ไม่ใช่ปิ๊ก
ไม่ใช่ปีครับปิ๊กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ก็น้าปิ๊กนี่อยู่ในกลุ่มของ โรนินฝั่งธนด้วยไหมครับ
อ๋อก็อยู่ครับ
ยังอยู่ในกลุ่มโรนินมาสัมภาษณ์น้าปิ๊กไม่ต้องกระทืบผมนะครับ ก็ เริ่มเรื่องเลยดีกว่าอันนี้ผมอยากทราบชีวิตวัยเด็กของน้าปิ๊กเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนตอนตอนที่ตอนเด็กๆเกิดมาในครอบครัวแบบไหนครับ
ครอบครัวก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอกครับ
ก็คือยากจน
อยู่ในชุมชนแออัดอะไรประมาณนี้เช่าห้องอยู่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ครับผม แล้ว ตอนประถมหรือว่าเข้าเรียนเนี่ยมีประสบการณ์อะไรบ้างไหมพี่
ก็มีครับก็โดดเรียนบ้างสูบบุหรี่บ้าง พอมาขึ้นมัธยม ผมก็เริ่มแบบว่าก็มีตีกันบ้างอะไรบ้าง
อ๋อตอนประถมนี่ก็คือเริ่มดูบบุหรี่ตอนประถมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วมัธยมก็มาต่อมาต่อมัธยมก็เริ่มจะ
เริ่มเริ่มตีกันนักเรียนตีกันอะไรประมาณนี้จากเป็นมีดก็
เริ่มจะตี อ่า
เริ่มหาซื้อปืน
เดี๋ยวหาซื้อปืนแต่อายุเท่าไหร่พี่
ก็ตั้งแต่มสองครับ
หาซื้อปืนตั้งแต่มสองก็คือ
ครับ
จะเดินทางสายนี้แล้ว
มันมัน
หรือว่ามัน
มันเหมือนขนองด้วยแบบว่า
มัน ขนองแล้วนะช่วงนั้น
ใช่ครับ
ครับผมแล้ว แล้วเรียนจบไหมครับจบมัธยม
ไม่จบครับ
ไม่จบ
โดนไล่ออกตอนมสองเทอมสองครับผมเอาเอาปืนไปยิงเล่นในโรงเรียนอันนี้อาจารย์เขาเดินมาเห็นเขาว่า
แล้ว เอาไปยิงขึ้นฟ้าในโรงเรียนเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์มาเห็นตอนนั้น กระบอกแรกในชีวิตเลยได้อะไรบ้าง
มันเป็นปืนสามแปดแบบว่าไทยประดิษฐ์นะครับ
อ๋อสามแปดไทยประดิษฐ์ใส่ลูกเดียว
ใช่ครับใช่ครับใส่ลูกเดียวครับ
อ๋อแล้วเราก็ยิงเล่นเหมือน
ใช่ครับเด็ก
อ๋อเหมือนปืนปากกาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้ว ได้เรียนต่ออีกไหมครับไม่ได้เรียนต่อ
แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยัง
ก็ยังไม่ได้เรียนครับ
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสนะนะนะปิ๊กก็ ลองไปเรียนไอ้พวกกศน
อ๋อครับ
เอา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 เรา เราเอาให้มันจบสักมหกเงี้ยก็ยังยังดีใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้โอกาส
ครับ ครับผม
การภาคเรียนเนี่ยมันเปิดมันเปิดกว้างแล้วเราเราก็เรียนเต็มที่ก็สองปีสองปีเราก็จบแล้วมหกครับผมแล้ว
ครับ ครับ
อยากถามนะปิ๊กเนี่ยตอน ที่เราเริ่มเข้าสู่ วังวนยาเสพติดด้วยไหมครับ
ก็ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนนะครับตอนแรกผมอาศัยอยู่กับแม่แต่พ่อกับแม่ผมเขาแยกทางกัน
อ่า ครับ
แต่ทีนี้ แม่ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์อ่ะแต่พ่อผมเขาก็มีบ้านอยู่มีอะไรอยู่แบบว่าเป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าห้องใช่ไหม
ครับ อืม อ่า
ผมก็สงสารแม่ผมผมก็เลยแบบว่า ขอแม่แม่ผมขออยู่กับพ่อนะ
ครับผม
อยู่ขออยู่กับพ่อที่ก็เลยไปอยู่กับพ่อ
พ่อก็อยู่ในกรุงเทพนี่
ก็อยู่ใกล้กันครับอยู่ที่วัดจันทร์นะครับ
อ๋อ อ๋อวัดจันทร์อยู่ใกล้ๆกันอ๋อครับ
ใช่ครับ พอมาอยู่กับพ่อนี้แบบว่าเริ่มรู้จักเพื่อน รู้จักอะไรเริ่มรู้จักยาเสพติดอะไรประมาณนี้
เริ่มรู้จักคนเยอะขึ้น
ครับ
ครับผมแล้วก็เริ่มรู้จักยาเสพติดครั้งแรก รู้จักอะไรครั้งแรกเลยพี่
ก็ยาบ้าแหละครับ
ยาบ้าเหมือนกันยุคยุคเก้าศูนย์เลยนี่แม่งตัวแรงเลยยาบ้า
ครับ ใช่ครับ ครับตั้งแต่ตัวสามสิบสี่สิบบาทครับ
อ่าแล้ว แล้วทำยังไงตอนนั้นก็คือเป็นเป็นผู้เสพ
ตอนแรกเสพก่อนครับ
เสพ
พอเสพบ่อยครับตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเดินยอดอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า
เริ่มเดินยอดเริ่มขายแบบว่า ก็เริ่มพอมันเริ่มมีเงินปุ๊บก็เริ่มแบบว่าไปไปซื้อไปตัดมาแบบ
ครับผม ก็คือเริ่มเดินยอดแล้ว
ใช่ครับเริ่มเดินยอดพอมีเงินของตัวเองแบบว่าเริ่มมีเงินก็เริ่มแบบไปตัดมาไปทำเอง
เดี๋ยวเดินเดินเดินยอดครั้งแรกนี่ก็คือ คือเราไปรับจากสมมุติว่าเราไปรับไปหาเอเย่น
ใช่ครับ
เราหาลูกค้าเราเองแต่คือเราใช้ทุนของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับใช้ทุนของเขาอยู่
เราออกแรงเดินอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วพอนั้นก็เริ่มเก็บ
เริ่มเก็บตังค์เริ่มมีตังค์ใช่ครับ
เป็นของตัวเอง แสดงว่าน้าปิ๊กนี่ ไม่ใช่คนที่ว่าเสพเยอะ
ก็ไม่ไม่ค่อยเสพเยอะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าคนที่เสพเยอะเนี่ยแม่งส่วนมากจะไม่เหลือ
ไม่ไม่เหลือไม่มีตังค์เก็บ
ไม่มีตังเก็บไม่เหลือเพราะแม่งกูเดินได้เท่าไหร่กูก็เสพหมด
ครับ ครับ
ครับผมก็เลยอ่ะมีตังเก็บแล้วทำไงต่ออ่ะ
ผมก็เริ่มขายเริ่มแบบว่าเริ่มเอามาขายว่า
อ่า
แต่เมื่อก่อนว่าถุงสองถุงอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
เพิ่มเป็นสามสี่ถุงอะไรประมาณเนี้ย
ก็เรื่อยๆเข้ามา
ตอนเด็กๆกันนะครับ
มีเงินเก็บ
ครับ
มีเงินเก็บก็ ทำไงพี่คราวนี้ ซื้อขึ้นไปอีกหรือว่า
ก็ซื้อไว้อยู่จนโดนจับอะครับ
โดนโดนจับเลยก็คือครั้งแรกครั้งแรกโดนอายุเท่าไหร่พี่
ครับ อายุสิบเจ็ดครับโดนจำหน่ายและจำหน่ายครับ
สิบเจ็ดนี่ยัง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 เป็นเยาวชนอยู่เนอะเข้าเข้าบ้านเมตตาเข้าบ้านเมตตาก่อนโดนโดนไปเท่าไหร่พี่บ้านเมตตา
เป็นเยาวชนครับเข้าเข้าบ้านเมตตาครับ ครับ โดนไปปีเดียวนะครับ
ออกแค่ปีเดียว
ครับ
แล้วประสบการณ์ในนั้นเป็นไงบ้างพี่
ก็เข้าเข้าไปรอบแรกมันไม่รู้จักใครอ่ะ
อ่า
มันก็มีโดนบ้างอ่ะ
ครับผม
เข้าไปวันแรกก็โดนแล้วแบบว่าเขามาเกเรเราอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราทำไงพี่
เราก็สู้เลยครับ
เราก็สู้แล้วเราไม่ยอมอะเออ
ครับ ครับ แต่ก็โดนลุมอยู่ดีอะพี่
พอเอาคนมันอยู่มาก่อนนะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วอยู่ในนั้นก็อยู่จนกลายแบบแล้วในนั้นอ่ะตอนที่ว่าเข้าสถานพินิจมี มีประสบการณ์บู๊ไหมพี่ในนั้นที่เรา
สถานนี้ก็ไม่ค่อยมีบูครับ
ไม่ก็มีรู้ก็คืออยู่กันแบบเพื่อนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะผมอยู่แป๊บเดียว
เด็กๆอ๋อปีเดียวแล้วออกมา
ครับ
พอออกมาแล้วคราวนี้ทำไงต่อพี่กลับ ก็ไปวังวนเดิม
กลับเข้าไปมูลเดิมครับ
เพราะเราก็ลงเราไม่รู้จะไปทำอะไร
เหมือนเดิมเลย ใช่ครับว่าไม่รู้ไปทำอะไรก็ยังไม่มีความคิดด้วยอะไรด้วย
เออ
เราเคยมีตังค์ใช้อะไรประมาณเนี้ย
ก็ต้องต้องบอกก่อนนะว่าสมัยยุคเก้าสิบเนี่ยมันยังไม่เปิดฟางกับสมัยนี้
ใช่ครับ
สสมัยสมัยยุคเก้าสิบเนี่ยคือใครติดคุกแล้วแม่งออกมาเนี่ย สังคมจะไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
ใช่ครับ
ว่าไอ้ห่านี่ติดคุกมาก็คือ ไปสมัครงานที่ไหนถ้าสมมติคนที่โดนเรือนจำเนี่ยแม่งโดนตีตามมาคือมึงไปทำงานที่ไหนไม่ได้เลยไม่มีคนรับเขาจะไม่ได้เปิดโอกาสเปิดกว้างเท่ากับสมัยนี้
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็อ่ะตอนนั้นนะก็กลับเข้าไปทำเหมือนเดิม
กลับเข้าไปทำเหมือนเดิม
ทำได้นานไหมนะโดน
ไม่นานครับประมาณสองเดือนครับก็โดนจับอีก
ก็โดนอีกครั้งนี้ก็คือต้องเข้าเรือนจำแล้ว
เข้าเรือนจำแล้วครับ
แล้วประสบการณ์เรือนจำครั้งแรกเป็นไงพี่ มันต้องมันต่างจากเด็กแล้วนะเออ
ว่า ต่างครับโหลายเต็มตัวไปหมดเลยโหยังเด็กอยู่ด้วยนะเข้าไปสิบแปด
แล้วตอนนั้นเรามีลายไหม
ก็ยังไม่มีครับ
ยังเกลี้ยงอยู่เลย
ใช่ยังเกลี้ยงอยู่ครับ
สะอาดบาดแหววเลย
สะอาด
แล้วไปเริ่มมีลายในที่ไหนที่ในนั้นนะ
มีเริ่มมีที่พิเศษกรุงเทพครับ
พิเศษกรุงเทพ
ใช่ครับ
อ๋อ ก็คือออกจากนี้รถไปอีกเดี๋ยวไอ้นั้นเดี๋ยวก่อน แล้ว เข้าไปมีใครเก๊เราไหมในเรือนจำ
ไม่มีแล้วครับเข้าคุกผู้ใหญ่ไม่ไม่มีใครเกแล้วครับ
เพราะว่ามันโตกันแล้วนะมันจะส่วนมากก็จะไม่มีอะไรแล้วมีประสบการณ์อะไรที่แบบทำผิดอะไรมีแล้วเพิ่มโทษมีอะไรไหมไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อมีครับก็มี ตีกันบ้างไล่แทงกันบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือในนั้น
ใช่ครับ
ใช้อะไรไล่แทงวิ
เหล็กแหลมเนี่ยครับ
อ้าวแล้วเราไปเอามาจากไหน
เราก็หาหาในเรือนจำไปแหละเห็นอะไรเป็นเหล็กไม่ได้หรอครับพี่
ก็คือในนั้นเป็นอาวุธทุกอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็โดนโดนเท่าไหร่พี่โดนแค่กี่ตอนเข้าเรือนจำโดนเยอะไหม
อ๋อตอนเข้าเรือนจำโดนสามปีสี่ครับ
สามปีสี่ติด
ใช่ครับ
ติดเต็มเลยยกมาสามปีสี่
ใช่ครับ
แล้วเราก็โดนไปเต็มเต็มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ แล้ว ตอนนั้นก็ออกมา ออกจากเรือนจำแล้วออกมาไหมพอสามปีสี่ออกมาแล้ว
ออกครับ แล้วก็ทำเหมือนทำเหมือนเดิมครับ
ก็มา วางโคนเดิมอีกโอ้แล้วทำไงพี่คราวนี้
ใช่ครับ ทีนี้ผมพอผมออกมาทำเสร็จแล้วผมก็ไปเป็นทหาร
อ๋อ
ใช่ผมผมผมเกณฑ์ทหารนี้ ได้ได้ได้เข้าไปเป็นทหารนะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็เหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเดิมอีก ครับผม
ผมเป็นได้ปีเดียวแล้วผมก็หนีทหาร
อ่า ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่พี่
นี่ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ผมติดติดเรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ใช่ผมเข้าไปติดคุกทหารมาหมดแล้วเรียบร้อยสองปีแปด
โอ้ก็ขับขับก็คืนมาหมดทุกอย่างแล้วคืนอิสระให้เราหมดแล้วโอ้แล้วทุกวันนี้น้าทำอะไรอยู่
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อผมก็เป็นช่างศักดิ์ครับ
เป็นช่างสัก รับจ้างเป็นเปิดมีหน้าร้านไหมครับพี่
ใช่ครับแล้วก็ ไม่มีหน้าร้านครับ
ไม่มีหน้าร้าน
แต่ว่าเล็กๆในบ้านอะไรประมาณนี้ครับ
อ่ะแล้วถ้าสมมติผมผมผมเพื่อนๆแบบอยากสักอยากผมอยากอยากอยากผมอยากสักทำไง
ก็ติดต่อได้ครับ
ติดต่อที่น้าปิ๊กมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับเบอร์โทรศูนย์แปดสามแปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดสองหนึ่ง
ครับ
น้าปิ๊กราคากันเอง
ราคานี้ครับผม
บอกว่ามาจากช่องเงาะป่าพาตะลุยนะครับ
ครับ
ครับผมจากที่ว่า ตรงนี้สองร้อยน้าปิ๊กก็จะเป็นห้าร้อย
<laughs>
<laughs> แล้วหน้าเฟซอะพี่หน้าเฟซหน้าเฟซ
หน้าเฟซก็ น้าปิ๊ก
น้าปิ๊ก
สิบหกธันวา
สิบหกธันวาครับผมก็ใครอยากสักก็ตอนนี้น้าปิ๊กยังไม่ได้มีหน้าร้านแต่ถ้าใครอยากสักก็โทรสามารถ
ครับ
ในหน้าเฟซมีโชว์ผลงานไว้อยู่เนอะ
ก็ก็พอมีบ้างครับ
อ่าก็คือลองเข้าไปดูนะครับถ้าใครสนใจก็ เข้าโทรเข้ามาหาน้าปิ๊กได้นะครับหรือว่าเข้าไปติดตามหน้าเฟซ เข้าไป add เข้าไปหาน้าปิ๊กได้ที่
ครับ
Facebook ชื่อ
น้าปิ๊กสิบหกธันวาครับ
น้าปิ๊กสิบหกธันวาแล้วช่อง YouTube มีไหมนะ
ช่อง YouTube ยังไม่มีครับ
ช่อง YouTube ไม่มีนะต้องมีนะ
ครับ
เพราะว่าน้าเพราะน้าทำอาชีพสักน้าสามารถรีวิวอาชีพของน้า
ครับ
ลงใน YouTube ได้ให้คนมาติดตามช่องของเรา
ครับ
มันก็จะมี มีรายได้เพิ่ม จากช่อง YouTube อีก
ครับ
ถ้าเราช่องเราผ่านเราช่องเราอะไรเนี่ยแล้วมันก็สามารถเราโปรโมทร้านเราในช่อง YouTube ได้
ครับผม
เวลาลูกค้ามาสักเราก็สามารถรีวิวไปได้ก็เดี๋ยว
ครับ
รอทีมงานยุคเก้าสิบนะครับ
ครับ
มาแล้วเดี๋ยวผมจะ ถ้ามันมีเวลาก็อาจจะให้เขาสอน นะทำ YouTube หรือว่า วันหลังเราก็จะมานัดรวมกันทำยูทำช่อง YouTube ให้แต่ละคนโดยเฉพาะเลยเพราะว่าแต่ละคนที่มาวันนี้ ไม่มีไม่มีช่องเป็นของตัวเองเลย <laughs> แต่ทุกคนมีกิจการเป็นของตัวเองหมด
ครับ
ก็คือแนะนำให้ทำช่อง YouTube ทำเพจด้วยก็ได้พี่เพจเพจหน้าเฟซเพจของเราก็คือ
ครับผม ครับ
น้าปิ๊ก
สิบหกธันวา
แท็กทูก็ได้
อ่าครับ
อะไรประมาณนี้เพราะว่าเรารับจ้างสักใช่ไหมเราก็คือรีวิวลงทั้งเพจลงทั้ง
ครับ
YouTube
ครับ
เพื่อพี่ จะให้คนรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวนายเองก็
ครับ
วันนี้ผมโค้ชจัง เจ บี ครับฝากช่องเงาะป่าพาตะลุยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้าปิ๊กนะครับที่มา เล่าประสบการณ์ให้กับเด็กรุ่นหลังเออมีอะไรฝากเด็กรุ่นหลังไหมพี่
อ๋อ
พี่ครับ
ก็มีครับก็อยากจะฝากเตือนพวก
ครับ
เพื่อนๆพี่น้องนะครับแล้วก็เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ
ครับผม
อย่าไปไปเดินทางผิดเลยมันไม่ดีหรอกครับข้างในมันไม่ได้สบายครับ
เสียเวลาด้วยครับ
เสียเวลาด้วยครับสงสารพ่อแม่คนข้างหลังด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้าปิ๊กมากๆครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ดีครับ
อยู่ใช่ไหมพี่นั่งกินกาแฟอยู่ พอผมก็เดินไปถึงปุ๊บมันกำลังกินกาแฟจะมีไม้คนกาแฟไหมพี่
อ่า
มันก็กินเนี่ยไม้ทะลุเข้าปากเลย
เตะเลย
เตะเข้าทั้งแก้วทั้งปากกันไม้ทะลุออกมานี่เลย
แล้วทำไง
แล้วพอทีนี้บอกเนี่ยผมออกเสาวรี
แล้วมันทำไง
มันก็นอนชักอยู่ตรงนั้นนะที่เหลือก็
Nothing's stopping me now.